อคุณผู้ชมข่าวเกี่ยวกับลิซ่านะเราอยู่ที่น้องลิซ่าแต่ว่ามันก็มีประเด็นดราม่า
อืม อืม
ผุดขึ้นมาเหมือนกันนะคะอันนี้บอกเลยนะเราขอออกตัวแทนเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเลยแล้วกันนะคะเพราะว่าเธอเนี่ยอยู่เฉยๆย้ำนะอยู่เฉยๆพูดง่ายๆเลยอยู่เฉยๆก็โดนด่าแบบเนี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
โอ้ค่ะคุณผู้ชมจู่ๆชาวเน็ตค่ะไปโยงประเด็นเปรียบเทียบแต่งเรื่องเป็นตุเป็นตะเลยบอกว่าน้ำใจจากน้องลิซ่าผลักดันเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นผ่าน เอ็ม วี ตัวเองบอกว่ารีบตามมานะพี่จะรออยู่ตรงนี้วาซานนะคะแล้วภาพที่เห็นค่ะก็เป็นภาพของน้องลิซ่าจาก
อืม อา
เอ็มวี
ค่ะ
เพลงล่าสุดนี่แหละแล้วก็เอาไปเทียบกับภาพน้อง
อ๋อ
ลาลิสา
เจนนี่แบบนี้เออแล้วคลิปนี้ชาวเน็ตน่ะยังไงก็ไม่รู้ก็มารุมต่อว่าเจนนี่เซย
อ๋อ อืม
ค่ะ
อืมนะคะแล้ว
คือจริงๆภาพเนี้ยภาพที่ขึ้นอยู่หน้าจอเนี่ยมันมาจากเพจเพจหนึ่งเขาก็เหมือนปั่นกระแสแล้วก็ทำให้
ใช่เขาเอาไปทำอะเนาะอืม
เออ
น้องเจนนี่เนี่ยนะคะก็โดนโจมตีอ๋อ
อา
อืม
แล้วก็มีคลิปด้วยใช่ไหมพี่ขวัญ
ใช่ค่ะคือเรื่องนี้นะก็จะไม่ทนจริงๆ
อืม
อืม
เจนนี่เนี่ยก็เอาคลิปนี้มาโพสต์ใน Facebook บอกว่านี่ขนาดเธอเข้มแข็งแล้วนะก็ปล่อยผ่านทุกอย่างได้ดีแล้วนะแต่พอได้ดูคลิปนี้โอ้ตายคุณผู้ชมค่ะคนในคลิปนี้เขาพูดถึงนะพูดถึงเจนนี่ว่าเป็นสัมภเวสีก็อยู่ในหลุม
ค่ะ อืม โอ้โฮแรงอะใช่แรง
ก็แรง
อย่าไปยุ่งกับหงส์เขา
จริง
อืม
อยู่สูงแล้ว
ค่ะ
เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอ
เออศิลปินสอง
เออ
เออ
ท่านไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเนาะ
ใช่
อืม
นะคะแล้วคอมเมนต์คนก็มารุมด่าค่ะใช้ถ้อยคำรุนแรงบางคอมเมนต์เนี่ยลามปามถึงครอบครัวไปด้วย
อืม
ทั้งๆที่เธอเนี่ยก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยค่ะมันทำให้เธอเนี่ยกลับมาเสียใจเหมือนเดิมอีกแล้วแล้วก็กลับไปร้องไห้กับแม่อยู่ดีเขาบอกว่าประโยคเด็ดเป็นเด็กที่อะไรนะ
อืม
อืม
พี่ลี่
เด็กขี้ร้อง
สุดท้ายก็ต้องกลายเป็นเด็กขี้ร้องที่ฟ้องแม่เหมือนเดิม
เอ
อืม
เออดูเหมือนเข้มแข็งจริงๆทุกคนเราก็มีความอ่อนแออยู่ในใจกันทั้งนั้นอ่ะ
อนะคะ อ่ะก็เรื่องจริงอะอ่ะก็ซึ่ง
ค่ะอืม
อืม
เธอค่ะก็ได้โพสต์ภาพวิดีโอคอลนะที่ไปร้องไห้กับคุณแม่ด้วยอีกโพสต์หนึ่งค่ะก็ชี้แจงไว้ชัดเจนนะว่าที่ผ่านมาเธอก็ไม่เคยไปเปรียบเทียบอะไรกับใครเลยเพราะรู้ดีว่าตัวเองมันอยู่ในจุดตรงไหนแล้วก็รูปชุดเอ่อชุดเขียวในภาพน่ะก็เป็นรูปที่แบบโอ้ยมันตั้งนานมาแล้วว่า
อืม ค่ะ อืม นานมาแล้วเนาะอืม
ไม่รู้ว่าคนไปโยงเรื่องเนี้ยต้องการอะไรอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจเธอด้วยจริงๆ
อืม ค่ะ
บางคนน่ะโพสต์ขึ้นมาเอาก็สักแต่ด่าแล้วคอมเมนต์นิดนึงแล้วกัน
อืม
คุณขาเดี๋ยวนี้เขาตามตัวเจอนะอย่าไป
ค่ะ ใช
แต่ว่าเราอ่านตามเพจอะ
ทำอะไรแบ่บนี้
อืม
คอมเมนต์ก็ด่าน้องเจนนี่รุนแรงอยู่เหมือนกันนะก็
ค่ะ
อืม
อืม
เข้าใจได้ถ้าน้องจะเสียใจกับเสียความรู้สึกที่เกิดขึ้นเนาะ
ค่ะ
ค่ะอา